อ้าวอันนี้เฮ็ดหยังกินอันนี้ ปิ้งหยังนี่เบบี้
เจสซี่แซนด์วิชให้เจนี่
เฮ็ดแซนด์วิช เจอรี่เป็นอเมริกามื้อนี้ นี่ก็มี มีอาหารลาวพร้อม จืนไก่ ปีกไก่แม่นบ่
อืม
จืน
ทอดปิด
ทอด อืม ชีสแซนด์วิชตัวนี้
แซนด์วิชเจนี่
เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง ใหม่แล้วนี่นะ
อ๋อไม่
อันนี้มีทั้งไก่ทั้งหมูและอัน ทอดไก่กับทอดกระดูกข้างหมู
คนเดียวเฮ็ดสองเมนู
เอาอย่างใส่ก่อนนี่เบบี้
อืม
เอาอย่างใส่ก่อน ว่าใส่เนยวะ
อืม
butter ใช่ไหม
บาเดอร์บ่ให้มันติดหม้อ
ใส่ butter แล้วก็เอาขนม ขนมปังลง
มื้อหน้าสิเฮ็ดอีหยังเนาะ ออดี้มันอีหยังก็ออดี้มันว่าหยังเนาะ fried toast วะออดี้ ออดี้อันนั้นก็เอิ้นอีหยังที่ว่ามิสมูฟเราพาเฮ็ด French no French toast ที่ว่า French toast หรือว่า egg sandwich อ๋อ French toast เอาบ่เป็นดอก ในครูในครูบอกเฮ็ดแซ่บไหม
เอาใส่แป้งวะ
หืม
แป้งบ่
อยู่ใส่ใส่แป้ง
เอาเฮ็ดหยังสันโทส
บ่บ่ได้ใส่แป้ง
โทษเอง
มีแต่ไข่กับอันมีแต่ไข่กับขนมปังหักแซ่บ
จืนกระดูกข้างหมูกับปีกไก่เนาะ
บ่เห็นค่ะมีไฟ
เต็มหม้อเลยครับ นี่มันของอาหารเด็กน้อยอันนี้นะ ลูกชายกบ กินแตะของเมกา ตุ้ยละตะกี้มันจ่อยอยากให้มันกินแตะของเมกา อยากให้มันตุ้ยบัดนี้มันตุ้ยบาด
กินแล้วเฮ็ดจังไดบาด
จักบอก
ให้มันจ้อย
ให้มันจ่อยบ่านี่มันตุ้ยบ่านี่ แล้วก็ตัดครึ่งเลยพี่น้องนี่ให้เพิ่น เฮ็ดแบบ ละเอียดละเอียดเลยละเพิ่นนะนะ
บังคับให้กินขอบมันแซ่บ
ธรรมดาแล้วเพิ่นบ่กินนี่เพิ่นต้องตัด
บ่บ่กิน
ตัดข้างออกเบิด
ตัดข้างออกเบิดนะ
นะ สิกินกับทั้งเครื่องกลาง นี่ ตัด นี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
อืมง่ายๆของเจลลี่
แล้วละ ของเจอรี่ตอนนั้น แล้วอันนี้เป็น ทอดไก่
เดี๋ยวเสียมากล้วยใส่มันสองหน่วย
กับกระดูกคางหมู
กล้วยมันก็ เย้
Almost done.
เจลลี่เอามากล้วยบ่ลูก
Banana.
เจลลี่เอา banana บ่
You need banana?
Yeah. เบิ่งแม่เสีย banana ใส่นี่ครึ่งนึง
ทอดไก่เนาะทอดปีกไก่
ลูกเสียฮันนี่จะนำบ่เบ้
กระดูกคางหมู
เห็นบ่ อันนี้มันก็บ่เอาเห็นบ่
กระดูกคางหมู ปีกไก่ ไก่จะสุกละ ซอย ซอยบักกล้วยใส่
โอ้ เจ้าที่ก็อยากนำ
อันนี้เป็นเจ้าที่ละ
เจ้าแม่ก็อยากนำ
เฮ็ดเฮียอีหลีนี่แหละ
แล้วก็น้ำส้มตัวเพิ่นสายเนาะ
นี่นะ กล้วย นี่ของหน้าตาของเพิ่น แล้วก็มี น้ำมะเกี้ยง อาหารเช้าเพิ่นเนี่ยนี่ นี่น้ำมะเกี้ยง น้ำเกี้ยงจอกหนึ่งกล้วย แล้วก็ขนมปังนี่ตอนนั้นเราของท้าวเจอรี่อันนี้อาหารเพิ่น เรียบร้อย อันนี้เป็นอาหารน้องซ้ายอันนี้นะ น้องซ้ายเท้าเจอรี่เป็นเท้าออดี้ เท้าออดี้นี่เป็นจังซี่เท้าออดี้นี่ แม่น นี่อาหารของเพิ่นเท้าออดี้นะแม่น ทอดปีกไก่เออเท้าออดี้นี่มักหลายมักที่สุดเป็นหนังหนังไก่นี่โอ้ยของโปรดเลย
ในวันเสาร์เนาะแม่นบ่
เออวันเสาร์มันนี้อยู่ วันเสาร์บ่ฮู้แล้ววันเสาร์วันหยังละเดี๋ยวนี้อยู่บ้าน ตลอดเลยทุกวันทุกมื้อเลย ตั้งแต่ เขาปิดเมืองมานี่อยู่แต่บ้านนะ นี่ใกล้จะสุกละทอดไก่ทอดหมู ดูคางหมู เอาตัวเทิงขึ้นมาก่อน ใกล้สิสุกละ ไปเบิ่งตอนสุก เหลืองแล้วเหลืองแล้วพี่น้อง กำลังเหลือง
มันก็ลงไหม้นี่เนาะล่า
กำลังเหลือง สุกแล้วบ่นี่ ได้แล้ววะ มันสีเหลืองๆอะไรล่ะ
เจ้าก็เบิ่งเห็นบ่นี่
โอ้
หนังมันจินว่าหดขึ้นมานี่ล่ะ
โอเค สุกละสุกละสุกละ
เอาเป็นบางอันไหนล่ะบ่แม่นสิเอาเบิดตาเบิ่ง
เรียบร้อยละ สุกละ
ใส่
นี่แห้งไปละ แห้งละ
อ่าคันบ่มั่นใจนะสิปาดให้เบิ่ง
มั่นใจบันไดไว้
เดี๋ยวกรอบกว่านี้บ่
เออ หน่อยกรอบๆตัวค่อยแซ่บนะ เอาอีกจังหน่อยหนึ่งซะนะ เพราะมั่นใจไว้หมูนี่
อืม ตามใจนะ
เพราะว่า ปีกไก่มันยังซี่อยู่ถึงฟ้าเลยนี่ บ่ลง
อืม ครับ
สุกแล้ววะ มันยังบ่
มันบ่กรอบซื่อๆได้เลย
เอากะให้มันอีกจังหน่อยหนึ่งก่อนเด้อ
โอ้แซ่บแซ่บ
ให้ลงเอาลงไปอีกก่อน
แซ่บไปทางเค็ม
อ่ะคือว่าแนวนั้น
อืม <laughs> แต่มันบ่นั่นเนาะ ได้คันทอดอันนั้นค่อยสิกรอบอยู่วันนี้ ทอดแหนมข้าวสิกรอบอยู่วันนี้
กรอบกรอบ กรอบกรอบ
บางทีมันเป็นน้ำหมอกแล้ว
ฮ้อมันบ่ฮ้อนหลายติ สุกแล้ว
เห็นบอกมันสุกแล้วเห็นบอกมันสุกแล้วยังวะ
เออสุก สุกแล้วแซ่บ
อันนี้เจ้าเหรอ
แห้ง ก็อีกจังหน่อยหนึง
เอาแห้งก็นิ่มนะคะ
หน่อยนี่
เปลี่ยนน้ำเข้า ข้าวสุกกันบ้างสุก หอมแล้วเด้หอมแล้วเด้
ถือกินแล้ววะถือกินวะ
ได้
ถือกินวะ
No.
อืม
หอมแล้วบ่
I just want my phone.
เอ้ยอาบน้ำกินข้าวก่อน
Yeah. Mommy.
โอ้ย
สุกแล้วพี่น้อง
There's a phone right here.
กรอบแล้วล่ะ
Mommy.
โอ้ยเหลืองเอาสีสัน
อืมได้ละ
เหลืองเลย
กระดูกมันนั่นนั่นเราได้แล้วนะ เอออันเขาเอาลงพร้อมกันหลายอันแล้วมันก็เลยเป็นอะไร
นานสุกนะ กระดูก
อืมได้ละ
ไก่ ไก่นี่ต้อง ของชอบ ข้าวออดี้เพิ่น
อืมอะไร
Hmm.
ใช่
Look at one right here. That's electric right here. Electric.
อ๋อ electric วะโอ เค
It's one that exploded.
โอเคโอเค
This right there.
ไปช่วยหน้าไว้
No, ask about it.
ไก่ แล้วก็ ทอด กระดูกข้างหมู ปีกไก่พี่น้อง ปีกไก่ แซ่บเลย มีกระดูกข้างหมู กระดูกข้างหมู นี่ กรอบเลย นี่เป็น ปีกไก่พี่น้อง ว้าว แซ่บ แซ่บแซ่บ สุกละ โอเคเด้อพี่น้องเด้อขอขอบใจหลายๆที่ติดตามชีวิต วิถีบ้านนอกคนสู่เมืองใหญ่พี่น้อง ตอนนี้ก็ขอจบคลิปไว้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย